วิธีการผูก you trip กับ wechat นะคะ ก็กดเข้าไปที่ wechat ได้เลย จากนั้นนะคะเราก็กดไปที่ Me ค่ะ แล้วกดไปที่ Pay ข้างบนตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดไปที่คำว่า Wallet ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะใช้บัตร you trip บัตร Travel Card หรือว่าบัตรเครดิตอื่นๆก็ได้เนาะ แล้วกดมาที่ Bank Card ค่ะ แล้วก็กด Add Bank Card นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่หมายเลข card number ของเราเนาะ แล้วก็ใส่ประเภทว่าเป็นบัตรเครดิตเนาะ แล้วก็ใส่เป็นวันที่ออกบัตรนะคะ แล้วก็เลข ซี วี วี นะคะ ซึ่งเมื่อเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด next ได้เลยนะคะ โดยข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่บัตรของเราเนาะ เมื่อกด next ไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาในหน้าต่อไปดังนี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่ไปเที่ยวจีนเนาะเราก็สามารถใช้จ่ายผ่าน wechat ของเราได้เลย เมื่อเราผูกบัตรเครดิตไปแล้วนะคะ เราก็กด continue ได้เลยค่ะ เมื่อเรากด continue แล้วนะคะ เงินที่เราเติมเข้าไปข้างในเนี่ยเวลาเราสแกนจ่ายมันก็จะตัดอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่เงินเงินที่เติมเนี่ยเป็นเงินบาทเนาะ เติมอยู่ใน you trip เนาะ แต่ว่าเวลาสแกนจ่ายมันก็จะแปลงเรทเงินณตอนนั้นนะคะ เป็นเงินหยวนเนาะ เราก็กด continue ได้เลยสำหรับบัตรเครดิตอื่นๆที่ไม่ใช่ you trip ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นวิธีเหมือนกันอย่างนี้เลยนะคะ เป็นการผูกบัตรเนาะ อันนี้ก็กด continue ได้เลยนะคะ เราก็กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นการยอมรับเนาะ แล้วก็เข้า you trip อีกรอบหนึ่งใส่รหัสผ่านของเราแล้วเราก็เลื่อนสไลด์นะคะ เพื่อเป็นการชำระเงินเนาะ เพื่อที่เขาจะตรวจสอบว่าเราเนี่ยได้ผูกบัตรกับ WeChat ได้สำเร็จหรือยังนะคะ เขาก็บอกว่ายืนยันการชำระเงินได้สำเร็จนะคะ ก็คือ ศูนย์ศูนย์หยวนเนาะ เราก็กดเข้าไปที่ wechat ของเราเหมือนเดิมเลย ดูว่าผูกเสร็จแล้วเรียบร้อยหรือยังนะคะ อ่า มาจนถึงตรงนี้นะคะ เราก็กดยอมรับได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ใส่รหัสผ่านเนาะ เขาก็จะบอกว่าได้เพิ่มบัตรสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ว่าเป็นบัตร Mastercard หมายเลขอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครจะผูกบัตรอื่นเพิ่มก็กดปุ่มบวกข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นวิธีการผูกบัตรได้ง่ายๆค่ะด้วย wechat นะ